สวัสดีครับ อยู่กับเกม Immortal Soul Black Survival อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในโหมดทีมแมทนะครับ ที่เราจะเล่นไปกับเพื่อนๆอีก 2 คนนะครับ ที่มีการสุ่มมานะฮะ แล้วเราก็จะเข้าไปลุยกัน ซึ่งผมจะต้องไปหาวัตถุดิบสำคัญก่อน ก็คือว่าเราต้องมีการวางแผนกับเพื่อนก่อนนะครับ
Then I shan't hold myself back.
รอบนี้ ก็จะมีการเปลี่ยน เป็นการเล่นแบบ 3 คนนะครับ ที่ให้เรานั้นสามารถไปเลือกเป้าหมายไอเทมได้ว่าเราจะไปหาอะไรก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะหาพวกไอเทมสำคัญสำคัญนะ ที่แบบว่าเป็นของที่จะเน้นสายแท้งนะครับ ก็จะเป็นตัวอาวุธแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลิงก์ไปทีละอย่าง ก็ต้องถึกๆหน่อยนะครับประมาณนี้ แล้วก็ พวก หมวกขาอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆผสมไป เอาหาวัตถุดิบไปเรื่อยครับตอนนี้ เครื่องประดับ ไปที่ภูเขาครับ โอเค โอเค ได้ยินเสียงปืนฮะ โอเค ได้ของมาประดับแล้วครับ ธนูที่แรงกว่า เครื่องประดับ โอเค เอาอันนี้ได้เครื่องประดับที่นี่กว่า ทิ้งไป นี้เดี๋ยวเราไปก่อนครับ จริงๆเราใช้ดาบนะ เดี๋ยวเราหาอาวุธที่มันแรงๆก่อนครับ ถนนครับ สะพาน สะพาน โอเค ไปสะพานก่อน ไปสะพานครับ อันนี้ครับ อันนี้อาวุธบางกว่าอีกเหรอ นี่น่าจะแรงกว่า โอเค เสร็จแล้วเราไปหาเกาะครับ หาเกาะเพิ่มฮะ
Watch your posture. I will cut you down.
ตี โอ้โห
Attention!
ตาย
We have lost vitals from a subject.
เก็บครับ ฝั่งนั้นตายไป2ครับ เพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวดูรายละเอียดทีมก่อน ทีมเป็นไงบ้าง เซตของไว้แล้วครับ เจอโล่ครับ ได้โล่ละ ได้โล่มาได้โล่มาได้โล่มา
Watch your posture.
ตีจ้า ผม damage แรงกว่าครับ
Attention!
ตีอีกครับ โอเค ไป ฝั่งนั้นหนีไปแล้วฮะ อันนี้เดี๋ยวทิ้งไป กำไร ทิ้งไปก่อนครับ ออกแขนได้ใช้มั้ย โล่น่าจะถึกกว่า โอเค เพื่อนเราอยู่นั่นครับเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน ได้หมวกมาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปหาไอเทมสำคัญสำคัญอีกนะครับก็คือ พวกเกราะนะครับยังไม่ค่อยมีเลยตอนนี้ ขาก็ต้องสำคัญนะฮะโอเค ไปยังพื้นที่ไหนเอ่ย ได้ยินเสียงปืน มาอีกแล้ว มันล้อมฆ่าเราเปล่า ไม่เจอครับ เอาฆ่าเองครับ โอเค <coughs> โอเค ได้สุรามาเพิ่มอีกครับ เอ๊ะไม่เจอเพื่อนไม่เจอศัตรูเลย
Don't let your guard
เจอแล้วครับ
cut you down.
มาสิมาสู้กัน
Don't let your guard down.
มาสู้กันตายครับโอเคเมื่อกี้เพื่อนผมเราฆ่าไปละ เพื่อนเราฆ่าแบบ ไม่นี่เลยไม่บอกไม่กล่าว <laughs> ไม่บอกไม่กล่าวเลยนะครับ อุ้ยเดินหมัด damage แรงนะเนี่ย warp ก่อน warp ก่อน โอเคเพิ่ม stamina ต้องหาเกราะมาเพิ่มครับตอน นี้ของ
We'll begin the second round of restrictions.
ยังขาดครับ อันนี้มาเป็นยกที่2แล้วฮะ เมื่อกี้สูตรนั้นนี้น่าจะดีกว่า ผมก็ได้เกราะมา ทิ้งไป นี่สร้างอะไรได้บ้างสร้างเป็นระเบิดครับ สร้างเป็นระเบิดได้ โอเคอันนี้ขันสอนแฝดไม่ได้ใช้แน่นอน เสื้อนี้โหนี่น่าจะแรงกว่านะเนี่ยโอเค เดินไปหาเพื่อนครับ เจอศัตรูครับตีมาตีอีกที เจอหมาตี ยังไม่เจอคนเจอหมา ใส่หน้ากากเพิ่มอีกเหรอ ไม่เอาครับ ไม่เจอศัตรูฮะ ศัตรูหนีไปแล้วครับ นี่คืออะไรครับเนี่ย อันนี้หมัดนะครับ แบ่งปันแล้วกันให้เพื่อน นั่นมันเสียงอะไรนะมีเสียงด้วย มีเสียงคนหาของครับ อันนี้มีแต่มือนะครับมีแต่พวกอาวุธมือนะครับมีแต่มือ เฮ้ยอันนี้ของดีมีหมวกเพิ่มขึ้น30โอเคยาพลับยา energy มา ทิ้งไปนี่ทิ้งไป อะไรไม่จำเป็นทิ้งไปครับ ทิ้งไปก่อนฮะ เพื่อนเราอยู่สาธารณะเราไปหาเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ข้างล่างครับ
We'll begin the third round of restrictions.
โอ้โหหมวกน่าจะแรงกว่านี้นี่หมวกโคตรแรง เอาแบ่งปันให้เพื่อน เดี๋ยวเพื่อนจะใช้ครับไม่มีคนใช้ครับ เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นี่หว่า มา ไม่เจอฮะได้ยินเสียงปืน ยังไม่เจอครับ มีคนตาย มีคนตายไปคนหนึ่งฮะ เหมือนว่าเราฆ่าหมดเลย ฆ่าแบบไม่พัก ระเบิดขว้างว่ะ เดี๋ยวเราไปตรงเกาะ เฮ้ยรองเท้าบูทสุดแรงกล้า ได้รองเท้าบูทสุดไวอะ โอเคเพิ่ม stamina มีพระเจ้าปีดกมีของ โอเค
We'll begin the fourth round of restrictions.
เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอศัตรูแล้วศัตรูอยู่นี่ครับ ไม่โผล่มาวะ
I will cut you down!
ตาย ฟาดไปทีครับ ฝั่งนั้นก็ตีฮะฝั่งนี้ก็ตี อุ้ย ตีกลับครับผม critical สู้เปล่าสู้เปล่า เดี๋ยวขอความช่วยเหลือเพื่อนก่อน โอ๊ย โอ้ยหนีก่อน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 แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว โอเค เมื่อกี้เราจะเกือบตายนะครับเมื่อกี้เจอศัตรูโหดนะ เดี๋ยวต้องให้เพื่อนไปช่วยลุมฮะ
We'll begin the fifth round of restrictions.
เมื่อกี้น่าจะเป็นบอสนะ บอสใน map นะครับ มาอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่บอสสิ ไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่ฮะ ศัตรูฮะ มา ฟาดไปทีครับ ต้องการความช่วยเหลือด่วนๆตอนนี้ หิวด้วย ฟาดไปทีครับ
I will cut you down!
โอ้โห มีการ์ดป้องกันครับตอนนี้ เพิ่มเลือดไป20 สู้ไหวไหม ตี มันกาดเหมือนกันครับ เราก็กาดฮะ โอ้โห ผมก็ตีสวนครับ จังหวะนี้ set up ของ ขอของอะไรนะ ขอข้าว ขอบใจมากเพื่อน ฟาดไปทีครับ อันนี้น่าจะแรงกว่า ทวนแรงกว่า ผมตายว่ะ ผมตายฮะ เมื่อกี้ คืนชีพครับ เมื่อกี้เขาได้2แต้มไป ไม่เป็นไร เรากลับไปใหม่ กลับไปล้างแค้นพร้อมกับทวนนะฮะ ทวน มา ไอ้น้อง
We'll begin the sixth round of restrictions.
อยู่ไหน
Attention! Pull yourself together!
มันหนีฮะ ตายไปก่อนครับ วงประดับครับ
Watch your posture.
อุ๊ย หนีว่ะ อ้าว ชนะเฉยครับ <laughs> โอเค ระบบของเกมในโหมดทีมแมทก็คือเราต้องร่วมกับทีมนะครับ แล้วก็ค่อยๆฆ่าศัตรูไปเรื่อยๆให้ครบ 20 ตัวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะสามารถเอาชนะได้เลยนะ ครับ
Not sure if this... Are you prepared?
โอเค
Then please do your best to survive.
ตรงนี้เรา มีอะไรบ้าง เรา ก็ต้องไปหาของนะครับ
Is there any good booze?
แล้วก็ทำการวางแผนกับเพื่อนนะครับ ในการที่จะเข้าไปต่อสู้นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ตัวละครเราถือเป็นขวานเก่าอยู่นะครับ แล้วเราก็จะต้องไปหาของที่จะเอาไว้ต่อสู้กับพวกศัตรู เมื่อกี้ผมเจอศัตรูตรงไหนวะเนี่ย เมื่อกี้เจอคนหนึ่งนะครับ ยังไม่มีการต่อสู้กัน ตอนนี้ฟาร์มของรัวๆ มาสิครับ
Have you got anything to drink?
หนีเฉยอะ
Fighting is.
พลาดครับ กินยาฮะ ไป สู้เถอะ
Hey.
สู้เปล่า สู้เปล่า ยูกิ ยูกิ
Have you got?
ยูกิตายไปครับ คิวไปตัวหนึ่งฮะตอนนี้
You have lost vitals from a subject.
ผมเพ่นก่อนครับ เพ่นไปเพิ่มเลือดฮะ ขอข้าวหน่อย ใจมาก พักผ่อนครับ stamina ก่อน stamina ก่อน เอา stamina เพิ่ม stamina ให้ตัวเองก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ยังไม่มีพื้นที่ไหนที่โอเคนะ ยังไปต่อได้
Fighting is not my thing.
We'll begin the second round of restrictions.
ตอนนี้ทะเลสาบครับ โอเค หมัดเหรอ หมัดไม่แรงเท่าโซ่ครับ อันนี้แนะนำฮะ โอเค ใส่เข้าไป หลมใส่เข้าไป มีหมัดอีกเหรอ เดี๋ยวเราพักก่อน ฟื้นฟูเลือดสักประมาณ 30 วินะครับ คือในระบบเนี้ยคือเราจะต้องทำแต้มไปเรื่อยๆใช่ไหมพอเจอศัตรูเนี่ยเราก็จะต้องทำแต้มให้ครบ 20 แต้มนะครับ ก็คือฆ่าให้หมด 20 ตัวด้วยกันนะครับ ตอนนี้ยังฆ่าได้แค่ประมาณ 1 ตัวเองนะครับ เหมือนเพื่อนเราก็ยังไม่เจอคนนะครับ หรือว่าเจอแล้วก็ไม่สู้ไม่รู้นะครับ จะไม่สู้นะ ผมไปที่อื่นบ้าง ไปถนน
Have you got anything?
เจอศัตรูแล้วครับ
Hey.
เมาอีกแล้ว เอ้ย หนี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 ไม่ทันครับ ตายฮะ เจอมันลุมครับ คืนชีพเลย แย่แล้วทีนี้ ทำไงดี กลับที่เดิมก็กระไรอยู่ โอ้โห นี่น่าจะแรงอะเนี่ย เอารองเท้าครับ สวมใส่ครับ นี่ทิ้งไป
Fighting is not.
ฟาดไปทีครับ 24 ฮะ
Have you got any?
ฟาดอีกทีครับ ไม่ไหวครับ ไม่ไหว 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 หนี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  เอ้า ตายแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้กดไม่ทันอ่ะ เอาแล้วไง เหมือนผมจะทำให้เพื่อนงาน เข้านะครับ
Hey, don't be Fighting is not my thing.
หนีเฉยอ่ะ
We'll begin the third round of restrictions.
เรียบร้อยฆ่าได้ครับ เพื่อนเราฆ่าไป โอเค ขอบใจมากเพื่อน ตอนนี้ยังขาดถุงเกาะแขนนะครับ เกาะแขนอะไรดี เกาะแขน ไม่ได้น้อยๆไป เกาะแขนครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาเกาะแขนที่มันต้องการก่อน เกาะแขน ดี ยังทันใช่ไหม หาแบบสุ่มเหรอ ตอนนี้เสมอกันอยู่ครับ
Hey.
มาสิฮะ
Have you got a...
เอ้ย หนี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 โอ้โห เกือบตาย เกือบตาย โอเค เดี๋ยวเราเพิ่มเลือดก่อน โอเค ไม่ได้เลยเนี่ย เหลือแค่ อุ๊ย
Hey, don't be...
มันมาล่าเราฮะ
We'll begin the fourth round of restrictions.
Fighting is not my...
มันมาฆ่าเราครับ
Have you got any...
ช่วยด้วยเพื่อน
Hey.
ทีเดียว
Fight.
ไอ้ เอาไม่เจอ โอ้โห เพื่อนเราไม่มานะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังพอมีเวลาอยู่ ไม่เราไปสู้กับใครอะ
Have you got anything?
เจอพี่กอริลล่าโอ้โหไม่ไหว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 เดี๋ยวจะตายฟรีฮะ ตอนนี้เราเสียเปรียบนะครับเนี่ย
Hey.
ตาย เออมา
Fighting is not.
มา ขออนุญาตแก้มือ
Have you got any?
เมาใช่ไหมขออนุญาตสวนครับ
Hey.
ขออนุญาตสู้กับ ขออนุญาตสู้กับ
Have you got?
ขออนุญาตสู้กับนะ ขออนุญาต
Fighting is not.
ฟาดเอาหนีแต่เฮล
Have you got any?
เฮ้ยมันกลับมาแล้วเพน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 หนี เฮ้ย
Will begin the fifth round of restrictions.
โอเค เมื่อกี้ผมว้าผิดที่ครับผมไปว้าจุดเลสโซนฮะตอนนี้มันแย่แล้ว กลายเป็นตายคู่เลยทีนี้
Hey, don't be bothered. Have you got any?
โอ้โหโอ้โห damage แรงมาก damage แรงมาก damage แรงมากตายเกิดใหม่ <laughs> โอ้โห ไม่มีความแบบว่าปราณีเลยทีเดียวนะครับในโหมดนี้นะฮะ นะครับโอเค ผมพอเข้าใจพอเข้าใจแล้วพอเข้าใจแล้ว โอเค เจอด็อกเตอร์ครับไม่เอา ด็อกเตอร์เราไม่อยากจะเจอด็อกเตอร์เลย ทำไงได้ นะครับ
Fighting is not my thing.
ฟาดไปทีครับ
Hey.
ผมตายฮะ เรียบร้อยครับ <laughs> ตาย น่าเศร้ายิ่งนัก โอเค ตอนนี้เหลือ
Will begin the sixth round of restrictions.
แค่จุดเดียวแล้วนะครับ แล้วก็มีหมีแพนด้าด้วย
Have you got any?
แล้ว3คนเขาก็มาลุมตรงนี้ครับมันก็จะอยู่จุด เดียวกันอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ตายเร็วขึ้นนะฮะ
Don't be bothered.
ตายเร็วขึ้น <laughs> เอาไม่ โอเคเราเข้าไปเจอครับลุมกระทืบครับ
Fighting is.
ฝั่งนู้นเขา damage แรง กว่าแป๊บเดียวตายเลย
Hey, don't be bothersome.
โอเคกายเกิดใหม่ลุยลุยลุยจนกว่าจะครบ20 point ครับตอนนี้เราก็ต้อง สู้กับเขาต่อไปนะครับ
Hey, don't be bothersome.
เกมไม่ทันเกิดเลยครับ แป๊บเดียวตายแล้วฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเวลาอีก10 กว่าวิครับเดี๋ยวเราเข้าไปสู้กับเขาอีกทีหนึ่งนะครับไปสู้กันเลย ลุยเลยไป
Fighting is.
ไปตาย เวลาครับ ถ้าสมมุติตัวละครเราตายนะครับเราสามารถที่จะกดชุบชีวิตได้นะครับโดยที่เราสามารถที่จะใช้ของคืนชีพฟรีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรากดไปเลยปุ๊บ
I'm too weary.
มันจะมีของให้คืนชีพนะครับก็คือใช้ยาฉีดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วตัวละครเราก็จะกลับมา เป็นแบบเดิมแล้วนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ วันนี้ก็มาสรุปในส่วนของตัวทีม match อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัว team match เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโหมดที่ผมคิดว่าสนุกนะครับ การที่เราจะเข้าไปเล่นแมตช์ทีมกับเพื่อนๆเนี่ยที่เป็นอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าเป็นการวางแผนในการเล่นที่ดีนะครับ ก็คือว่าเราต้องวางแผนกันก่อนว่าเราจะไปหาของอะไรแล้วก็ค่อยมาสู้กับพวกศัตรูนะครับ เพราะว่าตอนท้ายๆเนี่ยมันจะเริ่มที่จะมีการใช้ damage ที่สูงแล้วเราต้องไปหาพวกของสำคัญสำคัญ อย่างเช่นเกราะอย่างเช่นดาบอะไรอย่างนี้มาก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยมาต่อสู้กันในตอนช่วงท้ายนั่นเองแล้วก็แน่นอนครับเกม Immortal Soul Black Survival นะครับ สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะ นอกจากนี้มีการให้เราสามารถดาวน์โหลดโค้ดรางวัลทางด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ก็จะมีการกดไปที่การตั้งค่า เสร็จแล้วกดไปที่การยืนยันนะครับ เสร็จแล้วก็กดไปที่การกดคูปองไปเลย แล้วเราก็พิมพ์คูปองที่อยู่ตั้งด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ โอเคครับผมนี่ก็เป็นในส่วนของตัว gameplay ของโหมด Team Match นะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาต่อกันใน part หน้านะครับสำหรับโหมดอื่นๆนะครับผมสำหรับเกม Immortal Soul Black Survival วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ